เยอะจัด
โอ้ยกู1 2 3 4 5
โอ้โห 1 2 3 4
นี่มันคนหรือหนอนไม่ได้คนลุกเลยวะ
อ๋อมันลงเรือกันมันลงเรือกัน
โอ้ยกูถามจริง
ไม่มีไม้กับเราตัวไอ้ตีนะ
มีตี้เขียว
ไม่ต้องไปไหนแล้วแหละเอาเดียวไม่ต้องไปฟาร์มไหนแล้วแหละเดี๋ยวรอ
ไม่ใช่ตัว
มาเจอกัน
ยิงไป
แยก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 เราไปฝั่งนู้นตรงวะ ผิดท่าแล้ว
ไม่มันปลาตัวนึง เนี่ยมา
ล็อกสอง
เฮ้ยตัวนี้ โอ้ยมันอยู่ข้างบนนี่หว่า ไม่ใช่เลยยืนยิงกูแบบนิ่มๆเลย
Marking target location.
นั่นแหละตัวนั้นแหละที่มันยิงอ่ะ ยิงเลย
โอ้ย
น็อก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 อีกน็อกอีก
ไอ้เหี้ยกระตุก
น็อกสามแล้วน็อกสามแล้ว
กระตุกมาก
ที่ศพเราตัวนึงแล้ว
อืม
เออสวย
โอ้โห10 นัดกระสุน10 นัด
มาแล้วมันมาแล้ว มันจะลงมาให้เพื่อนชุบของเราแน่เลยเพื่อนมันอยู่หลังเสาอะ
อ๋อนี่บอทไม่ใช่บอท ผมหมวกแตก
เก็บกิฟตรงทองให้ผมด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้าน่ะยืนนิ่ง
ไม่รู้จะใครตัวเลย
อะไรวะนะ
เลย โอ้โหยืน
น่าอยู่ตรงร่องอยู่ตรงร่อง
เป็นบอดเลย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เขา หมด
เอาดีหมด
เชียร์ที่ใหม่มาเหรอ
สวย
เอาดีเอาดีเอาดีก็มาดีครับดีดีก็ยิงผมไม่ตายอ่ะแค่นั้นแหละ
เอ้ย ไปชุบเพื่อนกัน เออดุเกิน
กระสุนเดียว
เฮ้ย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 
เหี้ยอุ้ยมันอยู่
นั่นไงตีเด็ก
เฮ้ยมันอยู่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ตีเด็กเออกำลังลองปืน
ตีเด็กหมดแล้ว
โอ้โหเฮ้ยโรมิโอโรมิโอ สวยเออ โคตรเอาผมเผามันเอง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายตายหมด
ลมลมหมด หมด
โอ้ย นี่มาทีเดียวตายหมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่ไหว
โดน
<laughs> เฮ้ยผมเซียนไดโนเสาร์เอาบอกไว้ก่อน
ว่าเป่าชิดเลย สภาพแล้วเนาะไอ้นี่สงสารมึงว่ะ โดนไดโนเสาร์เป่าทีเดียวตายเลย ไดโนเสาร์มันเป่าแรงจริงนะแต่ว่าเล่นยาก
จริงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตาย
ผมอุตส่าห์ยื้อตั้งนานเมื่อกี้เนี่ยโอ้กำลังสนุกเลย
<laughs> ขอแย่งซีนนิดนึง
โอ้มาถึงยังไม่ทำอะไรต่อคู่ทีเดียวตายเลย เยอะอยากแรง
มาเซียนไดโนเสาร์มาละ มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
นี่ไง
โอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้
เอ้า
shit
อ้าว
โดนเพื่อนตายอ่ะ
เอามาหาเทพบายนี่จะตายไม่ได้ คุณตูนอย่าล้มนะคุณตูนล้มผมไม่มีเขย่าเล่นแล้วนะ
ที่ศพผมก็มีเขย่าเลย
โอ้ย
โรมิโอที่ศพมีเขย่าเยอะเลย
โอเค
เฮ้ย อะไรมันยิงกูวะเนี่ย ตายตายหมดตายหมด
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
เฮ้ยมันยิงไม่โดนไม่โดน มันยิงไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยโคซ่า อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พ่นไฟใส่มัน
เอาดิไอ้เหี้ยมึงมา
เอาหมดแล้วเหรอ
ชุบได้ชุบได้ตรงนี้
แล้วมันร้อยมันร้อยมันร้อยเห็นปะเห็นปะ
เห็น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  เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า โดนหัวเอ้ยสวย
ตายเลยเหรอ
ตายเลยตายเลย
ได้เลย ว้าวเจอแล้วเจอแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเคโอเค เอ้ยสวยสวยสวย
ตายเลย
อีกตัวฝั่งนี้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยสวยสวยสวย อยู่ไหนวะ
ตัวเบอร์สอง
เออเอาดิโอ้โคตรมันเลย
เอา กำลังจะยิง โชว์ เนี่ยมันยิงโดนได้ยังไงอ่ะ
โอ้ตานี้ผมโคตรเอา
เนี่ยอะไร
เฮ้ยผมคืนชีพวะ โอ้ยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ
ไม่มีใคร
เฮ้ยตามกูเว้ย
สวัสดีครับ